เทศเรื่องอะไร ทั้งหมดนั่นน่ะใครจำได้บ้าง ทางนี้ใครจำได้บ้าง
การ การกรรมฐานที่ติดจับปะ
ใครอีกใครอีกล่ะ ว่าผู้หญิงใครได้บ้างใครจำอะไรได้บ้าง อ๋อมะม่วงเปรี้ยวอ๋อ ทั้งม่วงไม่หวาน ทำยังไงมันจะหวานคราวนี้ จะบอกวิธี สอนวิธีให้มันหวานทำให้มันหวานให้ฟัง อัมพาแปลว่ามะม่วง ภาษาบาลีเรียกว่าอัมพา แปลว่ามะม่วง อัมพาคือหมายความหมาย หมายความถึงว่าเราพาไป จึงเรียกเรา มะม่วงคืออัมพา ไปไหนเราก็พาไป คือตัวนี่แหละ ไปเหนือลองใต้ แต่มันตกตะวันออกแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง เราต้องพาไป จึงเรียกว่าอัมพา คันถ้าหากว่าเราไม่พาไปมันไม่ไป ลองดูสิใครไม่พาไป มานี่ก็พามามาจากกุฏิมานี่ แล้วกลับก็พาไปอีก มันตัวนี้ อันนี้แหละ ที่จะทำให้มันสุขตัวนี้จะทำให้มันสุข ทำให้มันหวาน คือตัวนี้แหละ วิธีทำให้สุขวิธีทำให้หวาน เขาก็ต้อง ไปเก็บมาจากต้น เอาไว้ต้นเดียวมันหล่นก็ร่วงหล่นไปก็สัตว์ไปกินหมด ต้องเอามาจากต้นมามาบ่มไว้ ให้มันสุกซะก่อน เอาต้องเอาโดยเอาลูกแก่นั่นแหละ มันแก่แล้วก็มาบ่มมันจะค่อยสุก สุกคราวนี้ก็กินหวานเนี่ย อะไรที่ ทำให้มันแก่ทำให้มันบ่มให้มันสุก คือศรัทธาเบื้องต้น ศรัทธาน่ะจะแก่กล้าหรือไม่กล้าก็ตัวศรัทธาเนี่ย ทำอะไรทั้งหมด ถ้าศรัทธาไม่มีแล้วไม่แน่นอน ทำ ไม่มั่นคง ต้องมีศรัทธาเสียก่อนยังค่อยทำได้ อยากทำ ไร่ทำนาทำสวนก็ตามเถอะ ถ้าไม่เชื่อมั่นว่าจะได้ผลแล้ว ขี้เกียจทำ ตามกาลเวลา คิดอยากทำก็ทำไม่คิดอยากทำก็แล้วไป ภาวนาทำสมาธิก็เหมือน ถ้าเราไม่เชื่อมั่นว่า มะม่วงอะมันจะสุก คือตัวของเราเนี่ยแหละ ตั้งมั่นทีนี้แล้วจะต้อง ได้ศีลธรรมขึ้นมา ให้ตั้งใจเชื่ออย่างนี้ถึงจะ ได้ผล ก็เหมือนเขาเอามะม่วงมาบ่ม เขามาบ่มต้องไว้ที่เดียว ไม่ต้องย้ายไปย้ายมาที่ไหนล่ะเอาไว้ที่เดียวที่เก่านะ เอาเครื่องอบอุ่นมา ใส่หรือว่าถึงไม่อบอุ่นก็เอาเถอะ เมื่อบ่มแล้วมันสุกเองมันออก ถ้าต้องการเร็วก็เครื่องอบอุ่นมา ใส่ ให้มันอบอุ่นยัง ยังสุกเร็วแต่ว่าสุกไม่หวานนั่นแหละ สุกอย่างนั้นสุกไม่หวาน ให้มันสุกค่อยสุกไปโดยกำลังของมันเอง มันมีรสชาติดีหวานดี การทำสมาธิภาวนาก็เหมือนกัน ถ้ารีบร้อนไม่เป็นหรอก ถ้าหากว่าเรา ค่อยทำคือว่าทำให้มันเฉยๆ อย่าไปรีบร้อนมัน รีบร้อนไม่เป็นซ้ำอยากจะให้เห็นอยากจะให้เป็นอยากให้มีอะไรต่างๆให้มันเกิดขึ้น เลยไม่เป็น อันนี้ก็ชั้นเดียวกัน ทำใจให้เสมอ พิจารณากายนี่แหละ เห็นสภาพตามเป็นจริงคือมันเป็นจริง เห็นธาตุสี่เป็นจริง ถ้าอยากจะให้มันรู้อยากจะมันเห็น รีบร้อนเกินไปแล้วเดือดร้อนวุ่นวายไม่ได้ เป็นจริงอย่างไรมันนี่ให้เห็นตามเป็นจริงอย่างนั้น อย่างพระพุทธเจ้าท่านว่าญะถาภูตัง สมปยายดัตบัง คือเห็นตามในจริงอย่างไร ธาตุสี่คือตัวของเรา มันเป็นจริงอยู่แล้ว คือ ธาตุของเราเนี่ย ธาตุดินก็เป็นดินตามสภาพของมัน ขอให้เชื่อมั่นลง ตั้งใจแน่วแน่เต็มที่ ที่มันเห็นว่าเป็นดิน ของแข็งแข็งเรียกว่าดิน อะไรทั้งหมดของแข็งแข็งเรียกว่าธาตุดินทั้งนั้น ที่ตัวของเรา ธาตุน้ำของเหลวๆก็เรียกว่าธาตุน้ำ ทั้งสองอย่างนี้แหละ มันเป็นหลัก ส่วนลมและไฟเนี่ยตามมาต่างหาก ลมเป็นของปั่นป่วนไปมาสารพัดทุกอย่างในตัวของเรา มัน ปั่นป่วนพ้นผันในตัวของเรา เรียกว่าลมพัดขึ้นบนบนลมพัดลมข้างล่าง อันที่มัน เลอมันเอื้อมขึ้นมานั่นแหละเรียกว่าลมพัดขึ้นบนบน ลมพัดลมเบื้องล่างก็คือมันเผยออกไปนั่นเผยลมออกไปนั่นลม ลมพัดไปตามตัว ที่ทำให้กายเบา อ่อนนุ่มนวลนั่นมันพัดอยู่ตามตัวนั่นนะ ลมในซองท้องลมในไส้มันร้องปวดเกกเกกกันนะ มันบดกูเกลียวเกกนั่นนะลมในตัวในท้องในไส้ ลมหายใจเข้าออก การหายใจเข้าหายใจออกนี่ เพียงที่เพียงหายหายใจเข้าใจออกแค่ปอดเท่านั้น แต่มันกระจายไปอีก มันลมมีซ่านในทั่วตัวแล้ว พอหายเข้าใจมันก็กระเทือนหมดเลย กระเทือนไปทั่วทั้งทั้งทางกาย มันไม่ได้หายใจ ตลอดไปถึงเท้าถึง ศีรษะเลยหรอกแต่มันก็เทือนกันเอง นี่มันเป็นอยู่อย่างนี้แหละ มันธาตุลมมันนี่ ธาตุไฟก็อบอุ่นอยู่ในตัวของเรานะ อธิบายมันกว้าง ธาตุทั้งสี่มันมีอยู่ในตัวของเราแล้วเราไปมา ยืนเดินนั่งนอนไปมาได้นี่ก็เพราะธาตุทั้งสี่ ให้เห็นธาตุสี่เท่านั้นแหละ เราไม่ได้ปรุงไม่แต่งอะไรหรอก มันถ้าปรุงแต่งเองมัน เราพิจารณาอย่างนี้ เห็นชัดตามเป็นจริงอย่างนี้ไม่ต้องเห็นด้วยนิมิต ไม่ต้องเห็นด้วยภาพ แต่ว่า มันจะเป็นมันก็เป็นเองเห็นด้วยภาพด้วยนิมิตนะ แต่ว่านั่นไม่เป็นของสำคัญอะไร เห็นภาพเช่นว่าเราพิจารณากายของเราเนี่ย พิจารณาไปเห็นเป็นดิน เลยปรากฏเป็น จอมปลวกขึ้นมาเลยทีเดียว เป็นหัวปลวกขึ้นมาทีเดียว ถ้าน้ำเราเห็นเป็นแม่น้ำลำธารไปเลยทีเดียว อันนั้นหลงอ่ะนะ มักหลง เห็นเช่นนั้นมักหลง เห็นแล้วมักไปจับอ่ะนะเดียว อันเห็นโดยสภาพตามเป็นจริงนี่แหละมันเป็นจริงพระพุทธเจ้าดันเอาตัวจริงนะ เห็นเป็นจริงอย่างไรตามเป็นจริงอย่างไรนั่นแหละเป็นของจริงทีเดียว มันภาพมันเป็นของหลอก ให้เราลุ่มหลง แต่คนชอบ ความหลงมันชอบคนเรา ถ้าคู่ของกลงมันไม่ชอบ หลงเท่าใดยิ่งอยากหลง คนทั้งหลายในโลกนี้เป็นอย่างนั้นนี่ หลงมัวเมาพอแล้วแล้วก็ยิ่งมีคนมาหลอกมาหลงยิ่งไปใหญ่เลย จึงว่าเห็นตามเป็นจริงอย่างไร คือเห็นมันเป็นจริงอย่างนั้นตามเป็นจริงนั้น เรียกว่าบ่ม มันสุกแล้วนั่น กินนั่นแหละนั่นการเป็นอย่างนั้นอร่อยเลยทีเดียวหวานฉ่ำสบาย นั่นแหละบ่มมะม่วง ต้องบ่มวิธีนี้ ถ้าบ่มวิธีอื่นไม่ได้กินหรอกกินก็ไม่ไม่อร่อย ไม่หวาน บ่มวิธีนี้หวานทุกคนทีเดียว มันไม่ต้องไปแย่งกัน ของใครของมันหวานทั้งนั้น ทุกคนมีมะม่วงทุก ทุกตัวคนแล้ว คนเรานั้น ไม่เหมือนลูกไม้ ผลไม้ต่างๆ ลูกไม้ผลไม้แก่เข้ามาแก่เข้าบรรดา ลำต้นหรือรากเหง้าต่างๆเอามารวมมาแห่งเดียว คือเมล็ดคือเมล็ดนั่นเอง เมื่อแก่มาแล้วเอามารวมรวมลงสู่เมล็ดอันเดียวหมด คนเราเนี่ยแก่มายิ่งฟุ้งซ่าน ไม่เหมือนหมากไม้เลยไม่เหมือนต้นไม้เลย สารพัดแต่จะยุ่งจะเหยิงสารพัดแต่จะวุ่นวาย คิดถึงโน่นถึงนี่อะไรสารพัดทุกอย่าง ต้นไม้เขารวมเป็น อย่างมะม่วงนี่นะ เอามารวมไว้ในเม็ดเดียวหมด รากก็อยู่ในนั้น ใบก็อยู่ในนั้น กิ่งก้านสาขานั้นหมด ในผลที่สุด มะม่วงนั้นยังมีเมล็ดอีกซ้ำมันอยู่ในนั้นเลยแต่ไม่ปรากฏ ต่อเมื่อใด คนเอาไป ไว้ในดินเอาไปฝังไว้ในดิน ถูกดินถูกน้ำชุ่มเข้ามา แตกออกมาเป็นใบ เป็นรากเป็นใบมาเป็นต้นเป็นลำเท่าเก่า แต่คนเราไม่อย่างนั้น แก่มาได้ยิ่ง กว้างขวางสาขาปีกใบไปมากมายหลายอย่าง รวมจิตไม่เป็น จึงว่า อธิบายให้ฟังวันก่อนว่า คนมีอายุมาก โยจะวัสสะสตังชีเว เอกหังชีวิตาเชโย มันคนที่มีอายุมากนะ โยจาวัสสะสตังชีเวอาปสังพยพยังกันว่า คนเราไม่เห็นความแก่ความเจ็บความตายไม่เห็นความเสื่อมสิ้นไป มีอายุตั้งร้อยปีมันก็ไม่มีดีอะไรเลย สู้เด็กเกิดในวันนั้นไม่ได้ เอกหังชีวิตาชโยปัจจโตพยพยัง เกิดในวันเดียวเท่านั้นแหละเขารู้จัก ความเกิดความดับความสิ้นความเสื่อมของสังขารร่างกาย ประเสริฐกว่าผู้มีอายุร้อยปี ท่านเอาคุณธรรมอันนั้นต่างหาก ท่านอายุมาก จึงว่าคนมีอายุมาก สำรวมจิตใจไม่เป็น จิตใจไม่อยู่ในตนตัว ก็ได้ได้ชื่อว่าไม่มีประโยชน์ อันนั้นเรียกว่ามะม่วงไม่หวาน บ่มไม่เป็น ถึงยังไงยังไงพวกเราต้องพิจารณาอย่างนี้ ให้เห็นเป็นจริงอย่างที่ว่ามานะ มะม่วงคือตัวของเราให้เห็นว่านี่แหละธรรมะประเสริฐสูงสุดอยู่ตรงนี้แหละ อย่าไปหลงไหล อย่าไปเข้าใจผิด คิดลังเลสงสัย ไม่เป็น ผลประโยชน์อะไรแก่เราเลย แก่เฒ่าจวนจะตายทุกคนแล้ว ถึงผู้เทศนี่ก็เหมือนกันไม่ทราบว่าจะตายวันไหน เมื่อมันจะตายยังค่อยรวมเข้ามาเหมือนกับผลไม้ เอาไว้ให้รวมได้เสียก่อน ถ้ามันรวมเข้ามาอยู่ในที่เดียวแล้ว อันนั้นแล้วแต่คุณจะจะปลูกหรือไม่ปลูกเท่านั้น ไม่ปลูกก็ไปทิ้งเสีย อย่าไปลงเป็นถูกดินถูกน้ำมันก็เหี่ยวแห้งตายไปเลย ถ้าหากว่าเราไม่รู้ตัวไม่รู้จัก ว่ามันจะงอกอีกเอาไปฝังดินไว้ถูกน้ำชุ่มเข้ามาแตกงอกมาเท่าเขา ให้มันรวมลงได้เสียก่อน มันรวมลงในที่เดียวเสียก่อน เราจะตัดก็ตัดง่ายเราจะฆ่าก็ฆ่าฆ่าได้เร็ว เหมือนกับผู้พิพากษาก็ สืบสวนคดีต่างๆ ตั้งเป็นปึกเบลเลอร์ การสอบสวนเขาได้แล้ว เวลาเขาตัดสินเขามานั่งบัลลังก์นะนั่งไอ้ที่ศาลน่ะบัลลังก์นะ อ่านคำประกาศตัดสินนิดเดียวเท่านั้นนะลงที่เดียวเลย นั่นแหละตัดสินได้ เราจะตัดสินได้หรือไม่ได้ก็รู้จักตรงจิตนั่นแหละ ต้องจะเอากันจริงๆจัง ตัดสินได้หรือไม่ ตัดสินได้ก็ปล่อยวางลงหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ตัดสินได้ เชื่อมั่นของตนเชื่อมั่นในใจของตนว่า เมื่อมีสักขีพยานเพียงพอแล้วนี่ตัดสินตรงตรงนี้แหละ เราจะเกิดอีกหรือไม่เกิดตัดสินตรงตนนั่นแหละ ถ้ามันเกิดมันก็ต้องยุ่งมันยังเกี่ยวข้องผูกพันเนี่ยเกี่ยวมากก็ต้องเกิดมาก เกี่ยวพันเล็กน้อยก็ต้องเกิดเกิดเกิดน้อยช้าเข้าไป ไม่มีเกี่ยวพันเลยก็ เด็ดขาด ละชาติละภพได้เลย นั่นแหละจึงว่าตัดสินในที่เดียว ถึงว่าถึงแม้ก็ให้รวมได้เสียก่อน เราจะตัดสินใด โดยประการใดก็แล้วแต่เราต่อกันตรงนั้น เอาละเท่านี้แหละ เอานั่งบ่มมะม่วง บ่มในที่เดียวนี่แหละ นั่งให้มันคงที่อยู่นี่แหละ ไม่ต้องไปไหน เมื่อกายอยู่อย่าให้ใจไป ให้อยู่ด้วยกัน เมื่อใจมัน วิ่งว่อนไปมาอยู่นะมันต้องอาศัยหลัก เป็นเครื่องอยู่ คือมันไม่เห็นใจใจมีตนมีตัวนี่ ต้องอาศัยหลัก คือคำบริกรรม เอาพุทโธไว้ในใจ พุทโธดีๆนักหนา สารพัดปราบได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราตั้งแนว สติตั้งแนวในพุทโธคนเดียว สามารถที่จะ ระงับทุกโศกโรคภัยทั้งปวงหมด ถ้าไม่เชื่อลองดูสิ ความโกรธฉุนเฉียวเกิดขึ้นมา ตั้งสตินึกถึงพุทโธนั่น เดี๋ยวก็ละอายหรอกอายพุทธเจ้าหรอกอายพุทโธหายหมด นี่พุทโธดีอย่างนี้เนี่ย อันที่มันไม่หายเพราะ ไม่ตั้งสติกำหนดพุทโธเฉยหรอก ลืมพุทโธเสีย พุทโธเลยไม่อยู่กับเรา พุทโธพุทธเจ้าหายหมด มันก็มีแต่ กิเลสเข้ามาครอบงำมันทีมีแต่ความโกรธวุ่นวายมาทันที ถ้าพุทโธตั้งสติกำหนดเท่านั้น พุทโธมาอยู่แทนที่เรา ความโกรธก็เลยหายจากใจหมด อย่าลืม ให้ระลึกถึงอยู่เสมอ จึงจะเป็นผลให้สำเร็จประโยชน์แก่ตนของตน เพราะ เป็นภัยอันตรายอย่างยิ่ง ความโลภความโกรธความหลงเป็นภัยอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าเรา ไม่มีสติ ตั้งอยู่ในพุทโธแล้ว สารพัดแต่จะมันจะทำตัวของเราเป็นไปต่างๆนานา จนกระทั่ง คิดประทุษร้ายคนอื่นประหัตประหารฆ่าฟันทุกประการ ออกจากตัวเดียวนั่นเนี่ย เอาพุทโธไว้ให้มัน ตั้งสติกำหนดให้มัน ลงจริงๆจังในที่เดียวนี่แหละ คือกายอยู่แล้วใจมันต้องให้อยู่เหมือนกัน มันพาเราเลี่ยงว่อนมันมากมายต่อมาก เกิดมาจะนี่อายุเท่าไหร่แล้วก็ไม่ทราบ ตั้งแต่เกิดมา ไม่เห็น ตัวพุทโธและสักที จิตไม่เห็นเลย ไอ้สติควบคุมจิตไม่อยู่ไม่เห็นจิตเลยไม่เห็นพุทโธเลย พุทโธนั่นคือจิตเอานั้นเสียก่อน เอาพุทโธพุทโธในใจในในจิตตรงนั้นแหละ เมื่อมันออกจากนั้นไป ออกจากพุทโธนั้นไป มันไปแล้วนะ ไม่มีสติควบคุมมันไปแล้ว สติควบคุมมันก็อยู่ที่พุทโธเอานั่นแหละเป็นจิตซะก่อน คันเมื่อคุมอยู่แล้วพุทโธจะหายไปค่ะนี่ จึงจึงเหลือแต่จิต จึงว่าตัวพุทโธนั้นให้เป็นสื่อเบื้องต้น ให้จิตมาอยู่นั้นเสียก่อน อ้าวทำภาวนาสมาธิเลยครับ จับลิงให้อยู่ ถ้าจับไม่อยู่ก็จะเรียกว่า ยายลิงตาลิง พระลิงเณรลิง เขาว่าจะไปโกรธนั่นแหละ เขาไม่ว่า ตัวนี้หรอกเขาว่าตัวใจนั่นต่างหาก คนนี่อย่าไปโกรธเขา จับเราจับไม่ได้ก็เราเป็นลิงนั่นเอง คนเรามักโกรธ ไม่พิจารณาถี่ถ้วนมักโกรธ เขาหาว่างัวว่าควาย ตาคนนั้นเป็นงัวตาคนนี้เป็นควายตาคนนั้นเป็นปูเป็นปลาพระคนนั้นเป็น ปลาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆเป็นเจ็บเป็นเป็ดเป็นไก่ มันก็เลยโกรธเขา ความเป็นจริงมันเป็นจริงของเขา เอาเนื้อไก่นั่นนะมามาเลี้ยงตัวนี่นะ เอาเนื้อเป็ดนั่นนะเอาเนื้อหมูนะ เอาเนื้อปลาเนื้อปูนั่นนะมาเลี้ยงมันนี่ เขาว่าก็ควรจะให้เขา เลยไม่เข้าใจความเป็นจริงมันถือตนถือตัวอย่างนี้มันถือมานานนาน คันเห็นสภาพตามเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ถืออะไรกันหรอก มันก็หมด อันนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าเห็นว่าตัวเป็นลิง ก็พอใจยินดี เขาว่าถูก ปล่อยให้เขาเสีย แต่ตัวของเขาก็เป็นลิงเหมือนกัน ไม่รู้ตัว ยังว่าแต่คนอื่น ตกลงว่าลิงด้วยกันทั้งหมดทั้งบ้านทั้งเมือง ทั้งโลกนี้เป็นลิงด้วยกันทั้งหมด นั่นก็หมดเรื่องกันไป เห็นนั้นยังว่าเราจะพ้นจากลิงแล้วจะจับตัวลิงให้ได้ อย่าให้เข้าไปติดตัง แต่พวกพันติดตังแล้วไม่พ้นจากลิงอยู่ตามนั่นแหละ อ้าว ทำความเพียรก่อน